สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูหน้ากากดำแดงนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขึ้นในเรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับจะเป็นเนื้อหาของม.1 นะครับเรื่องนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในบทที่3นะครับของน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ม.1 นะครับของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันแล้วกันนะ เรามาดูชื่อหัวข้อมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่ากราฟนะครับและความสัมพันธ์เชิงเส้นก็หมายความว่า มันจะมีกราฟนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์หมายความว่าก่อนที่เราจะสร้างกราฟเนี่ยเราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งเหล่านั้นก่อนเราถึงจะสร้างกราฟนั้นได้นะครับเรามาดูที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไร ความสัมพันธ์มันคืออะไรครับน้องๆทุกคนน่าจะรู้จักนะครับกับความสัมพันธ์นะ เหมือนกับสินค้านะครับ ปากกา1ด้ามราคาเท่าไหร่ถ้า2ด้ามราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับ สิ่งของกับราคาของสิ่งของนะครับหรือว่าผลไม้ที่เรียกเป็นลูกนะครับ1ลูกราคากี่บาท2ลูกราคากี่บาท3ลูกราคากี่บาทนั่นแหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นตารางแสดงจำนวนแอปเปิลและราคานะ จำนวนแอปเปิลนะครับเราจะเรียกว่าผลนะครับราคาเราจะเรียกว่าบาทนะครับแอปเปิล1ลูกราคา5บาท2ลูกราคา10บาท3ลูกราคา15บาท4ลูกราคา20บาท ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าตารางนะครับ เราแสดงลักษณะแบบตารางเราจะได้เห็นภาพและก็ชัดเจนมากขึ้น ต่อไปเรามาดูในลักษณะแบบแผนภาพบ้างนะครับ แผนภาพแสดงการจับคู่ระหว่างปริมาณทั้งสองนะครับหมายความว่าปริมาณแอปเปิลนะครับที่เราเลือกเป็นผลกับราคาของแอปเปิลนะครับก็เหมือนกันคล้ายๆตารางเลยนะครับแต่อันนี้มันจะออกในลักษณะของแผนภาพนะครับแผนภาพ1ผลราคาเท่านี้5บาท2ผลราคา10บาท3ผลราคา15บาท4ผลราคา20บาทง่ายไหมง่ายนะครับ พอเราเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อกี้แล้วนะครับเรามาทำความรู้จักกับคำว่าคู่อันดับนะคู่อันดับในทางคณิตศาสตร์เราจะเขียนหรือว่าจะประกอบด้วยค่า x กับค่า y นะครับแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะเขียนค่า x ค่า y นะให้น้องๆจำเสมอเลยว่า x อยู่ข้างหน้า y นะx อยู่หน้า y อยู่หลังนะครับ แล้วมันจะประกอบด้วยปีกาเปิดนะครับ แล้วก็คั่นระหว่างจุลภาคนะครับของคู่อันดับนะ แล้วสุดท้ายก็จะต้องเมื่อเราเปิดก็ต้องปิดด้วยนะ นี่ไง คู่อันดับจะประกอบด้วยค่า x และค่า y เสมอนะอ่ะเช่นคู่อันดับ Apple กับราคาเมื่อกี้อ่ะเรามาดูแผนภาพเมื่อกี้เลยอ่ะแผนภาพนี้เขาบอกว่าราคา Apple 1 ลูก ราคา 5 บาท นั่นก็หมายความว่าเราจะแทนไอตัวที่เป็นจำนวน Apple เนี่ยเราแทนเป็นค่า x ส่วนราคาเราจะแทนเป็นค่า y นะ แต่เมื่อไหร่เราเขียนให้อยู่ในรูปของคู่อันดับนะครับ เราก็จะเขียนว่าอ่ะคู่อันดับอ่ะตัวแรกนะก็จะได้คู่อันดับค่า x มีค่าเท่ากับ 1 ค่า y มีค่าเท่ากับ 5 ก็จะได้คู่อันดับ 1 กับ 5คู่ที่ 2 คู่อันดับคู่ที่ 2 ก็จะเป็น 2 กับ 10 คู่อันดับตัวที่ 3 ก็ 3 กับ 15 คู่อันดับตัวที่ 4 ก็ 4 กับ 20 ได้ครบหรือยังทั้ง 4 คู่อันดับได้ครบมาแล้ว ง่ายๆไหมง่ายนะครับ วิธีการเขียนคู่อันดับแต่เมื่อไหร่เราเขียนคู่อันดับเสร็จปุ๊บ เราก็ลองทำเป็นกราฟบ้างนะทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนกราฟเนี่ยเรามาทำความรู้จักระบบพิกัดฉากก่อนนะครับระบบพิกัดฉากเราจะแบ่งระนาบออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะแน่นอนเมื่อกี้เราเขียนคู่อันดับมันจะประกอบแกน x กับแกน y นะครับให้น้องๆจำเสมอเลยว่าแกน x จะอยู่แนวนอน ส่วนแนวตั้งเราจะเรียกว่าแกน y นะครับแบ่งออกเป็น 4 ส่วนก็หมายความว่าเราจะอ่านว่าส่วนที่ 1 จตุภาคที่ 1 นะครับนั่นก็หมายความว่าค่า x จะต้องเป็นบวกค่า y จะต้องเป็นบวกนี่ไง x 1 2 3 4 5 ฝั่ง y ก็ 1 2 3 4 5 นี่ไงจตุภาคที่ 1 ก็คือบวกกับบวกนะครับทีนี้เรามาดูจตุภาคที่ 2 ต่อจตุภาคที่ 2 ก็คือค่า x น้องๆต้องจำเสมอเลยนะข้างหน้าคือ x ข้างหลังคือ y หน้าเป็น x หลังเป็น y หน้าเป็น x หลังเป็น y นะครับจตุภาคที่ 2 ก็จะประกอบ x เป็นลบนี่ไงลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ส่วน y จะเป็นบวกก็บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูส่วนที่ 3จตุภาคที่3 จตุภาคที่ 3 ค่า x กับค่า y เราจะเห็นได้ว่าค่า x ติดลบ ค่า y ก็ติดลบ นี่ไงค่า x ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ทำไมเราถึงเรียกว่าค่า x ติดลบ ก็นี่ไง แกน x ฝั่งนี้มันติดลบหมดเลยนะ ส่วนฝั่งที่เป็นแกน y ลงมาข้างล่างก็ติดลบเช่นกันลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ดังนั้นจตุภาคที่ 3 ก็หมายความว่าค่า x เป็นลบค่า y ก็ต้องเป็นลบเช่นกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูจตุภาคที่ 4 ต่อ จตุภาคที่ 4 นะครับ จตุภาคที่ 4 นั่นก็หมายความว่าค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ ก็นี่ไง ค่า x 1 2 3 4 5 ส่วนค่า y ก็ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลงมาเรื่อยๆ โอเค พอเข้าใจความหมายยัง เข้าใจนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟความสัมพันธ์บ้างนะ อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้เลย ต่อจากเมื่อกี้ของคู่อันดับ Apple กับราคา Apple นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาวาดกราฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็น x นะครับ แนวนอนจะเป็น x แนวตั้งก็จะเป็น y นะครับ ตรงกลางนะครับ เราจะเรียกว่าจุด 0 0 นะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ 0 ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ 1 2 3 4 5ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5จะได้เท่าๆกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราเริ่ม 5 เลยแล้วกัน เพราะว่าค่า y มันมา 5 10 15 20 ด้านล่างก็ลบ5ลบ10ลบ15แล้วก็ลบ20นะครับอ่ะทีนี้เวลาเรามาตั้งจุดนะครับพิกัดระหว่างคู่อันดับทั้ง 4 คู่อันดับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะอยู่จุดไหนอ่ะเรามาดูคู่อันดับตัวที่ 1 คู่อันดับตัวที่ 1 ก็คือ x นะอย่าลืมนะครับน้องๆว่าคู่อันดับจะประกอบค่า x กับค่า y x y เราต้องจำเสมอเลยว่าตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y นะครับอ่ะเรามาดูค่า x เป็น 1 ค่า y เป็น 5 x เป็น 1 นี่ไง ค่า x เป็น 1 y เป็น 5 แสดงว่าจุดมันจะอยู่ตรงนี้นะ1 กับ 5 คู่อันดับแรก คู่อันดับตัวที่ 2 x เป็น 2 y เป็น 10 นี่ไง ต้องให้ตรงกันนะครับ นะครับ คู่อันดับตัวที่ 2 ก็คือ x เป็น 2 y เป็น 10 คู่อันดับตัวที่ 3 นี่ไง x คือ 3 y คือ 15 x คือ 3 y คือ 15 คู่อันดับตัวที่ 4 x คือ 5 นะครับ y คือ อ่ะ หายไปเลย 1 2 3 4 อยู่นี่ นะครับ ผิดละ คู่อันดับตัวที่ 4 x คือ 4 y คือ 5 นั่นเองนะครับ 4 กับ 20 เอามั่วและครูนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ เวลาใครถามเขาว่าราคาแอปเปิล1ลูกราคากี่บาท แอปเปิล1ลูกก็ราคา 5 บาทแอปเปิล2ลูกก็ราคา 10 บาทแอปเปิล3ลูกก็ราคา 15 บาทแอปเปิล4ลูกก็ราคา 20 บาท เราจะสังเกตได้ว่าจำนวนยิ่งเยอะ กราฟเป็นยังไง ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจะตอบว่าข้อนี้มันอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ จตุภาคที่ 1 เพราะว่าค่า x กับค่า y เป็นยังไง บวกทั้งคู่นะครับ โอเค พอเข้าใจไหมนะ ง่ายๆนะครับ ในเรื่องของกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะครับ น้องๆ อยากจะเก่งคณิตศาสตร์ น้องๆ ต้องฝึกและอ่านทำความเข้าใจโจทย์ให้เยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Kruหน้ากากดำแดงด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่พลาดกับคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย